สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง วันนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อฝนว่าสิตกมื้อนี้ ก็บ่ตกแต่อากาศดีดีครับ ว่าสิไปเบิ่งสวนเด้อครับเด้อ สวนผักที่ปลูกไว้เป็นจั่งใดบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วครับ อากาศครึ้มครับคือฝนสิตกพี่น้อง ว่าสิไปเบิ่งผักอยู่สวนเด้อครับเด้อ อากาศครึ้มครึ้มฝนสิตกครับ เคลียร์ไม้เคลียร์ไหลก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเสียครับบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว นี่ครับ คะน้าดอกพี่น้อง สลัดเราก็แก่หมดแล้วพี่น้องปล่อยให้มันเป็นดอกหมดแล้ว สลัดก็ปล่อยเป็นดอกหมดเลยเด้อครับเด้อ ถ้าปลูกใหม่อยู่ครับ ปลูกใหม่อยู่ ทางนี้ก็แคเตี้ยครับ แคเตี้ยเรา แคเตี้ยครับ ตะไคร้เราก็ติดหมดแล้วพี่น้องที่ปลูกไว้ ติดหมดแล้วตะไคร้ติดหมดแล้ว ผักกาดผักหยังเราก็เก็บหมดแล้วเด้อพี่น้องเก็บหมดแล้ว สิปลูกใหม่อยู่ครับ ทางนี้ก็ผักบุ้งครับ ผักบุ้งผักหอมนี่ก็งามงามเด้อพี่น้องผักหอมเก็บไปลวกคุมื้อเด้อครับเบิ่งดูพี่น้อง แค่เฮาก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อครับเด้อผักบุ้งก็งามแฮงพี่น้องมึงดู ผักบุ้งครับผักบุ้งขาวเด้อพี่น้องครับ ปล่อยให้กระถินมันขึ้นน้ำครับกระถินก็จะกินได้ แต่ว่าดูพี่น้องผักหอมครับผักหอมงามงามเด้อพี่น้อง มือบ้านมันก็เก็บครับ เก็บคู่มือกับผักหอม ลองดูพี่น้องผักหอม นี่ครับผักหอมงามๆครับเก็บไปลวกครับนี่ก็ป่น หลายครับผักหอมพี่น้อง หลังจากเราเซาเฮ็ดเซาเฮ็ดเซาปลูกแล้วก็ ผักก็เริ่มแก่พี่น้องผักหอมก็เริ่มขึ้นงามครับ สลัดก็เริ่มแก่ครับนี่ครับสลัด แต่ว่าตอไม้เราบ่ทันได้เผาเด้ครับพี่น้องเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นประกาศช่วงนี้บ่ให้เผา ไอ้ผู้ใดเผาเนี่ยคือถูกจับเลยครับ ตอนนี้เพิ่นละลงลดค่า พี เอ็ม ศูนย์จุดสองห้า นี่ครับหญ้าก็หลายครับนี่หญ้ากำลังขึ้นหลายแล้วผักก็แก่หมดแล้วครับ ถ้าสะระแหน่เนี่ยเขาก็ หดไว้อยู่ครับมึงดูพี่น้อง สะระแหน่งามแฮงเลยพี่น้อง ที่แรกปลูกน้อยๆครับ ตอนขยายออกเป็นหนานบักใหญ่แล้วครับ สะระแหน่เก็บกินจั่งใดก็บ่หมดเด้อพี่น้องเด้อ งามแฮงงามแฮง ตั้งแต่เราปลูกผักมานี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี่พี่น้องเราก็กินมาเท่าคุมื้อเด้พี่น้อง บ่ได้ซื้อกันเลยครับ นี่ครับผักเขียวมือก็ยังเก็บกินได้อยู่พี่น้อง เขียวมือเก็บกินได้อยู่ครับ ผักผักไร้สารไร้ปุ๋ยเคมีครับก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เบี้ยผักอีตู่เด้อครับเด้อกำลังขึ้นเบี้ยผักอีตู่เฮาครับหลายแฮงบ่รู้พี่น้องเบี้ยผักอีตู่ เบี้ยผักอีตู่กำลังขึ้นนะครับเด้อ ตอนนี้เฮาก็ปลูกผักชีหอมครับ นี่ครับผักชีหอมเฮากำลังขึ้นนะครับเด้อกำลังงามครับ ผักชีครับผักชีหอมกำลังขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิปลูกบ่หลายพี่น้องเพราะมันกินบ่ทันครับ เฮาก็บ่ได้ขายเด้พี่น้องปลูกให้พี่ให้น้องก่อน เฮาได้อยู่ได้กินบ่ต้องซื้อจักหน่อยช่วงสงกรานต์มา จากกรุงเทพกรุงไทย มากินนั่นกินนี่กันก็ บ่ต้องซื้อผักครับ ผักชีหอมกำลังขึ้นนะครับเด้อ ผักสวนครัวหัวกินได้ครับไร้สารพี่น้อง มองดูพี่น้องเบี้ยผักอีตูครับเห็นบ่ครับมันแตกมันแตกมันขึ้นครับมองดู แม่นบ่เด้อพี่น้องเบี้ยผักอีตูเด้นี่ นั่นครับเบี้ยผักอีตูครับ มีในผัก ที่หอมเขาเนี่ยก็ได้ครับผักอีตูครับ ฝนตกมาอีกเทื่อนึงนี่ผักเขานี่ก็จะบ่ได้ซื้อกินบ่ล่ะครับ ตอนนี้ก็ผักกาดนะครับเด้อผักกาด ผักกาดห่อผักกาดสอยเดี๋ยวก็ มีผักสลัดแก้วก็มีครับแต่จักสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องกาไว้แล้วแต่ว่าผักหอมนี่ก็หลายหลายครับเบี้ยผักหอมพี่น้องมึงดู เบี้ยผักหอมก็หลายครับจักหน่อยกินบ่หวาดบ่ไหว ทางนี้ก็จะเป็นผักชีลาวด้วยครับเลอพึ่งกาพี่น้อง กาแปลงเก่ามันนี่แหละครับ กาแปลงเก่าครับ นั่นก็หอมแบงครับ หอมแบงเฮาครับรดน้ำไว้อยู่พี่น้องคือบ่ รดไว้ได้อยู่ได้กินอยู่เด้ครับทางนี้ก็เบี้ยบักเขือแซมขึ้นมาครับไว้จะปลูก ผมเอาเบี้ยบักเขือมาแซมครับ นี่ครับพี่น้อง มะเขือก็ยังเหลืออยู่นะครับ เขือยาวเขือเปราะครับ นี่ครับเขือยาวเขือเปราะเขายังแก่แล้วครับเหลืองๆครับ ปลูกมันก็อยู่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อบักพริกเขาก็แดงสุกเต็มต้นนะครับ บ่มีคนมาเก็บไปอยู่ไปกินบอกพี่บอกน้องมาเก็บอยู่ก็บ่มากันเพิ่นก็ บ่ได้เน้นกินปานใดกันครับ แต่ผักหอมเฮาเนี่ยงามแฮงพี่น้องดูพี่น้องบักพริกมึงดู บักพริกนี่ดกเด้ครับมึงดู มันแก่เต็มต้นนะพี่น้อง พริกเครือเฮาก็มีครับ โอเด็ดผักหอมหมดนะครับเด้อ เห็นมันเกิดใหม่ครับ สลัดก็มีครับนี่ พริกกำลังเป็นหน่วยครับพริกขี้หนูสวนพี่น้องดู ถ้าฝนตกมาอีกจักเที่ยก็ สิคักอยู่ครับ ข้างนี้เป็นข้างผักสาบเลยครับเด้อเด้อผักสาบกำลังขึ้นครับนี่ หญ้ากะลาอยู่พี่น้องของบ่ได้ท่านใดมาเสียครับ ข้างนี้ก็ปลาทิมนะครับ ถ้าขึ้นฉายเฮาดูพี่น้องขึ้นฉายเลย ขึ้นฉายนี่ก็ หลายงาม กินบ่หวาดบ่ไหวครับขึ้นฉายปลูกไว้ มึงดูพี่น้องพริกขี้หนูสวนครับมึงดูครับนี่เผ็ดขนาดครับเนี่ยแซ่บ ไปกินกับลาบกับก้อยไปตำส้มตำแซวครับตำน้ำพริกกะปิ พริกขี้หนูสวนนี่พี่น้องนี่ครับเห็นบ่พี่น้อง นั่นครับ ขึ้นฉ่ายปลูกธรรมชาตินะครับเด้อ ปลูกมาได้หกเดือนแล้วครับขึ้นฉ่ายนี่หกเดือนนะครับ กินมันก็สบายใจครับถึงบ่งามปานใดก็ช่วงนี้ก็ เฮากินได้สบายใจครับ มาแต่นี้ก็ผักหอมเปรย์เลยครับเด้อ หอมเปรย์ครับ ผักบุ้งเด้อพี่น้องผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังถืกฝนกำลังงามพี่น้อง ฝนมาเทื่อนึงเดี๋ยวก็บ่ได้รดหลายมื้อเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็แปลงขึ้นฉายคือกันกับ แปลงนี้หลังจากเราเอาผักกาดจานออกพี่น้องแล้วก็เบี้ยมันกำลังขึ้นพี่น้องมันถูกฝน คาดว่าถ้าฝนมาอีกจักเที่ยนี่ก็ เบี้ยผักกาดจานนี่สิขึ้นหลายครับ เห็นบ่พี่น้องผักกะหล่ำปีห่อครับหลังจากเรากินหัวใหญ่หัวใหญ่มาแล้วพี่น้อง กินหัวใหญ่มาแล้วเราก็รดน้ำไว้ครับมันก็เลยแตกกันมาดูพี่น้องแตกกันมา แตกขึ้นมาเป็นหัวเป็นหัวอยู่ครับหัวน้อยๆพี่น้อง เราก็รดน้ำไว้อยู่ครับ เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ เราบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่สารเคมีครับ ปล่อยรดธรรมชาติครับ ปลูกธรรมชาติ กินได้สบายเลยครับเด้อ ก็ถือว่ายังเหลือๆกินเก็บกินอยู่พี่น้อง อีกจักมื้อสองมื้อจั่งสิมาเสียหญ้าเด้อครับเด้อ ปรับปรุงใหม่เฮ็ดใหม่ สิปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่บางส่วนคือสิบ่ปลูกหลายอีกพี่น้อง มันปลูกหลายมันกินบ่ทัน คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนนะครับเด้อ นี่ครับกะหล่ำครับ หลังจากเราหักกิน หัวใหญ่แล้วก็มันแตกแขนงขึ้นมาหัวน้อยมันก็สิซ้อนขึ้นมากินหมดปีเด้พี่น้องบาดนี้ กะหล่ำส่ำนี้กินหมดปีเด้อครับ นี่ก็ถือว่ากินมาหลายเดือนนะครับก็ยังยั่งอยู่ครับพี่น้อง เหลืองแน่ก็ช่างมันครับ เพราะว่ามันไร้สารครับ เราบ่ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหยังครับ มันก็สิดีแน่นี่ครับ กินแล้วสบายใจ ซุมมันแก่ผักกาดซุมมันแก่มันหยังเราก็เอา เอาในเอาดอกมันไปเป็นเบี้ยเป็นแนวต่อเด้อพี่น้องเด้อ สิปลูกใหม่อยู่ครับ คลิปนี้ลงมาสวนนะครับเด้อพี่น้อง ชมสวนครับ ไปแล้วครับ